สวัสดีค่ะ คลิปนี้นานามาพาลดหน้าท้องอีกแล้วนะคะ เราลองไปทำพร้อมกันดูค่ะ เราเริ่มจากท่านอนเลยค่ะ สไตล์นานะเนาะชอบฝึกท่านอน มือสั่นกันไปท้ายทอย เท้าชิดค่ะ หายใจเข้างอเข่าสองข้างเข้ามาค่ะ แล้วหายใจออก หายใจเข้าค่ะ หายใจออกเกร็งท้องยกคอขึ้น ตามองที่เข่าค้างท่านิ่งไว้ค่ะ เกร็งที่ท้องนะคะ ไม่เกร็งคอเนาะ นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วยกขาสองข้างขึ้นไปค่ะ เก้าสิบ องศาหรือเท่าที่ไหว เหยียดขาให้ตึง เกร็งหน้าท้องไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่อยๆลดขาลงไปใกล้กับพื้น ใครไม่ไหววางคอก่อนได้นะคะ แล้วหายใจเข้ายกขาขึ้น ค่อยๆลดขาลงช้าๆค่ะ ค่อยๆลงไป ค่อยๆลง ค่อยๆลง ยกขาขึ้น อีกสามครั้ง ลดขาลงช้าๆ ค่อยๆลดค่ะ ลด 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 ยกขาขึ้น ลดขาลงช้าๆนะคะ ลง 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 ยกขาขึ้น ครั้งสุดท้าย ค่อยๆลง ลง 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 ไม่แตะพื้นค่ะ แล้วยกขาขึ้น วางคอลง งอเข่าสองข้างลงมาฝ่าเท้าเหยียบที่พื้นค่ะ ชันเข่า เลื่อนมือมากดพื้นข้างลำตัว คราวนี้เราเอาขาขวานะคะ ขัดที่ขาซ้าย เอาบริเวณตรงข้อเท้าเราขัดนะคะ เฟล็กปลายเท้า หัวเข่าข้างขวาเราไม่เด่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ กดมันลงไปให้เสมอกัน เปิดสะโพกค่ะ มือกดพื้นข้างลำตัว หายใจเข้ายกขาซ้ายเหยียดให้ตึงค่ะ เก้าสิบ องศาหรือเท่าที่ไหว หายใจออกค่อยๆลดขาลงไปใกล้กับพื้น ขึ้น หนึ่ง ลง ขึ้น สอง ลง ขึ้น สาม ลง ขึ้นสี่ ลง ขึ้นห้า อีกห้าครั้งค่ะ ลง ขึ้นหก ลง ขึ้นเจ็ด ลง ลงไปใกล้พื้นนะคะ ขึ้นแปด ลง ขึ้นเก้า รอบสุดท้าย ลง ขึ้นสิบ แล้วงอเข่าซ้ายลงมาค่ะ ฝ่าเท้าเหยียบที่พื้น ขาขวายังขัดอยู่นะคะ มือกดพื้นข้างลำตัว หายใจเข้ายกสะโพกค่ะ หายใจออกลง สิบครั้งเริ่มค่ะ ขึ้น ลง หนึ่ง ขึ้น ลง สอง ขึ้น ลง สาม ขึ้น ลง สี่ ขึ้น ลง ห้า ขึ้น ลง หก ขึ้น ลง เจ็ด ขึ้น ลง แปด ขึ้น ลง เก้า ขึ้น ลง สิบ แล้วยกขาซ้ายขึ้นมาอีกครั้งค่ะ สอดมือเข้าไปนะคะ ใต้น่องจับที่ข้อพับขาซ้าย หายใจเข้าค่ะ แล้วหายใจออกค่อยๆดึงขาโน้มเข้ามาใกล้ตัว ยืดเท่าที่ไหวนะคะ เฟล็กปลายเท้าไว้ คลาย งอเข่าซ้ายค่ะ ฝ่าเท้าเหยียบกลับลงไปที่พื้น ชันเข่าทั้งสองข้าง สลับข้าง คราวนี้ขาซ้ายขัดที่ขาขวา มือกดพื้นข้างลำตัว กดหัวเข่าเปิดออกไปนะคะ หายใจเข้ายก ขาขวาขึ้นเหยียดขาตึงเท่าที่ไหว หายใจออกลดขาขวาลงไปใกล้กับพื้นเกร็งหน้าท้องไว้ ขึ้น หนึ่ง ลง ขึ้น สอง สิบครั้งค่ะ ลง ขึ้น สาม ลง ขึ้น สี่ ลง ขึ้น ห้า ลง ขึ้น หก ลง ขึ้น เจ็ด ลง ขึ้น แปด ลง ขึ้นเก้า ลง ขึ้นสิบงอเข่าขวาลงมาฝ่าเท้าเหยียบที่พื้นขาซ้ายยังขัดอยู่ มือกดพื้นเอาไว้ค่ะ หายใจเข้าลึกมือผลัก ยกก้นขึ้นแอนหลังขึ้นมา ลงหนึ่ง ขึ้น ลงสอง ขึ้น ลงสาม ขึ้น ลงสี่ ขึ้น ลงห้า ขึ้น ลงหก ขึ้น ลงเจ็ด ขึ้น ลงแปด ขึ้น ลงเก้า ขึ้น ลงสิบยกขาขวาขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งค่ะ เราสอดมือเข้าไปใต้น่องนะคะ จับที่ข้อพับขาขวา หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆโน้มขาเข้ามาใกล้ตัว โน้มเข้ามาค่ะ เท่าที่ไหวเนาะ คลายค่ะ พับเข่าวางเท้าลงไป วางขาสองข้างลงไปที่พื้น เหยียดขาตึงเท้าชิด กดข้อศอกชันหลังขึ้นมา ยืดอกเอาไว้ หายใจเข้าค่ะ ยกขาสองข้างขึ้น สี่สิบห้าองศา คราวนี้เราวาดเป็นรูปยิ้มนะคะ อ่ะ ยิ้มกว้างๆ เริ่มค่ะ วาดไปทางขวาก่อน หนึ่ง วาดกลับไปด้านซ้ายค่ะ สอง วาดไปด้านขวา สาม ซ้าย สี่ ขวา ห้า ซ้าย หก ขวา เจ็ด ซ้าย แปด ขวา เก้า ซ้าย สิบ ขวา สิบเอ็ด ซ้าย สิบสอง ขวา สิบสาม ซ้าย สิบสี่ ขวา สิบห้า ซ้าย สิบหก ขวา สิบเจ็ด ซ้าย สิบแปด ขวา สิบเก้า ซ้าย ยี่สิบ กลับมาตรงกลางค่ะ วางขาสองข้างลงไปที่พื้น วางหลังลง กางแขนมือกดพื้น คว่ำฝ่ามือไว้นะคะ หายใจเข้าออกลึกหนึ่งรอบ เริ่มค่ะ หายใจเข้ายกขาสองข้างขึ้นมา เก้าสิบ องศาหรือเท่าที่ได้ หายใจออกค่ะ เกร็งหน้าท้องนะคะ มือกดไว้ เอียงขาลงไปด้านซ้ายช้าๆ ใครไหวอย่าให้ขาแตะพื้น หันหน้าไปด้านขวา ยกขาขึ้น เอียงขวาลงไปค่ะ ด้านขวา หันหน้าไปด้านซ้าย ใครไหวอย่าให้ขาแตะพื้นนะคะ ใครไม่ไหววางได้ ขึ้น ลดขาลงไปตรงกลาง วางลงไปเลยค่ะ นี่คือหนึ่งครั้งนะคะ เริ่มค่ะ ยกขาขึ้น เอียงลงด้านซ้าย ขึ้น เอียงลงด้านขวา ขึ้น วางขาลง ครั้งที่หนึ่ง ยกขาขึ้น เอียงด้านซ้ายค่ะ นี่ทำห้าครั้ง ขึ้น เอียงด้านขวา ขึ้น วางขาลง ครั้งที่สอง ยกขาขึ้น เอียงด้านซ้าย ขึ้น เอียงไปขวา ขึ้น ลงตรงกลาง สามแล้ว อีกสองรอบ หายใจเข้าค่ะ ยกขาขึ้น เอียงลงซ้าย ขึ้น เอียงลงขวา ขึ้น วางขาลง ยกขาขึ้น เอียงลงซ้าย ขึ้น เอียงขาลงด้านขวา ขึ้น วางขาลงตรงกลางค่ะ คลาย งอเข่าสองข้างเข้ามาก่อน หายใจเข้าค่ะ ยกคอ กดหน้าหาเข่าแล้วหายใจออก ค้างท่านิ่งไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วางคอลง ตั้งฝ่าเท้าขึ้นค่ะ Happy Baby เอามือนะคะจับฝ่าเท้าจากด้านนอก หงายฝ่าเท้าขึ้นบนเพดาน กดหัวเข่าลงไปที่พื้นด้านข้างค่ะ เท่าที่เราไหวแล้วเอียงไปด้านซ้ายและขวา หยุดนิ่ง รวบเข่ามาชิดตรงกลาง วางฝ่าเท้าเหยียบลงไปที่พื้นชันเข่าทั้งสองข้างเอาไว้ ยกแขนสองข้างขึ้นด้านบน หายใจเข้าค่ะ หายใจออกบิดเข่าไปด้านซ้าย กลับ บิดไปด้านขวา กลับ บิดซ้ายค่ะ กลับ บิดขวา กลับอีกหนึ่งรอบ บิดซ้าย กลับ บิดไปทางขวา กลับตรงกลาง ใครเหนื่อยแล้วก็นอนคลายกล้ามเนื้อเลยนะคะ ใครไม่เหนื่อยก็อาจจะทำต่ออีกสัก สองถึงสาม เซตค่ะ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ